ช่วงเวลาสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระปิดตาพิมพ์ขัดสมาธิเพชร กรุวัดท้ายตลาด พระกรุวัดท้ายตลาด สุดยอดพระเครื่อง ที่สำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่มีมากมายหลายพิมพ์ ล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมทั้งสิ้น โดยเฉพาะในองค์ที่มีความงดงามและเนื้อค่อนข้างแก่ใบลาน สีเข้ม วัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามเป็นวัดหนึ่งที่ค้นพบพระเครื่องบรรจุไว้ ใต้ฐานพระเจดีย์จำนวนมาก เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2480 แต่ขาดหลักฐาน ที่กล่าวถึงผู้สร้างพระเครื่องกรุวัดท้ายตลาด ซึ่งปัจจุบันแพร่กระจายไปอยู่ในมือนักสะสมพระเครื่องและผู้มีจิตศรัทธาเชื่อมั่นจนหมดสิ้น วัดท้ายตลาดเป็นวัดโบราณ ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ในสมัยกรุงธนบุรีนั้นบริเวณอาณาเขตวัดอยู่ติดกับพระราชวังของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ. 2325 วัดท้ายตลาดถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโมลีโลกยาราม พระกุวัดท้ายตลาดนี้ ตามประวัติแล้วเป็นพระที่สร้างโดยพระวิเชียรมุนีอดีตเจ้าอาวาส องค์ก่อน ท่านเจ้าคุณสนิท พร้อมทั้งหลวงพ่อแย้มและหลวงพ่อกิ่น พระอาจารย์สายกรรมฐานผู้ทรงกิตติคุณของพระอารามแห่งนี้ ได้สร้างบรรจุไว้ ในสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประมาณปีพ.ศ. 2431 ลงอายุถึงปัจจุบันได้125 ปีมาแล้ว พระกรุวัดท้ายตลาดนี้ก็เหมือนกับพระกรุตามวัดเก่าๆทั่วไป คือมีคนร้ายเข้ามาลักลอบขุดฐานพระเจดีย์ รายในวัดอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ.
2485 ประเทศไทยเกิดกรณีพิพาทกับประเทศฝรั่งเศสในเรื่องอินโดจีน กระทรวงกลาโหมทำหนังสือราชการขอพระเครื่องมาที่วัดโมลีโลกยาราม เพื่อแจกจ่ายแก่ทหารตำรวจเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม คือพระประสิทธิ์ ศรีละคุณ จึงดำเนินการขุดเจดีย์รายทั้ง4องค์ ปรากฏว่าพบพระเครื่องจำนวนมาก นอกจากนั้นยังพบพระเครื่องอีกจำนวนหนึ่ง อยู่บนเพดานอุโบสถ และหอสมเด็จอีกด้วย พระเครื่องวัดท้ายตลาดเป็นพระเนื้อผงผสมใบลาน สีของพระเครื่องส่วนใหญ่จึงเป็นสีเทาเข้ม จนถึงสีเกือบดำ ตามส่วนผสมของใบลาน มีเม็ดผงพุทธคุณสีขาวแทรกอยู่ในเนื้อ กระจายกันอยู่ทั่วทุกองค์พระ พื้นผิวของพระแทบทุกองค์มีคราบไขหินปูน หรือที่นิยมเรียกว่าคราบกรุ จับอยู่มาก บ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน ช่างผู้ออกแบบและแกะแม่พิมพ์พระเครื่องวัดท้ายตลาดนั้นสันนิษฐานว่าคงจะเป็นช่างหลวงในยุคนั้น เพราะรูปของ องค์พระแต่ละพิมพ์ล้วนมีความงดงามปราณีต เป็นที่ตั้ง ลวดลายและส่วนประกอบขององค์พระมีความอ่อนช้อยและคมชัด บ่งบอกถึงทักษะและประสบการณ์เชิงช่าง ผู้ออกแบบได้อย่างชัดเจน เป็นการรังสรรค์งานด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เป็นกุศลจิตอุทิศให้กับบวรพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เช่นเดียวกันกับช่าง แขนงอื่นๆในสมัยโบราณ รูปแบบของพระเครื่องวัดท้ายตลาดนั้นมีมากมายหลายพิมพ์ ผู้รู้ในวงการพระเครื่องบางท่านกล่าวว่ามีประมาณ50กว่าพิมพ์ บางคนก็ว่ามี100กว่าพิมพ์เสียด้วยซ้ำ จนปัจจุบันยังหาข้อยุติสรุปที่แน่นอนไม่ได้ พระกุวัดท้ายตลาดหรือ วัดโมลีโลกยารามในปัจจุบัน เป็นพระเครื่อง ที่มีความสมบูรณ์แบบทุกๆด้าน นักสะสมในแวดวงการพระเครื่องของไทยให้ความนิยม และยกย่องไม่เสื่อมคลาย นับตั้งแต่เปิดกุมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งนี้ก็มีเหตุผลด้วยกัน4ประการคือ ประการแรก เจตนาในการจัดสร้างดี เป็นที่เชื่อมั่นว่าผู้สร้างพระเครื่องชุดนี้ มุ่งเน้นไว้เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จึงบรรจุลงกุใต้ฐานเจดีย์ราย โดยมิได้หวังผลตอบแทนเป็นอามิสสินจ้าง ถือว่าเป็นเจตนาบริสุทธิ์สูงสุดในการสร้างสรรค์พระเครื่องให้แก่บวรพระพุทธศาสนา ประการที่ 2 ออกแบบสวย พระเครื่องชุดนี้ได้รับการออกแบบจากช่างหลวงในยุคนั้น รูปแบบจึงปราณีตงดงาม สมบูรณ์ด้วยเนื้อหา ตลอดจนมีมากมายหลายแบบหลายพิมพ์ มากกว่าพระกุอื่นๆ ที่เคยพบและเคยบันทึกเอาไว้ ประการที่ 3 มวลสารเยี่ยม ท่านผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญ ในวงการพระเครื่อง ให้ความเห็นว่ามวลสารหลักของพระเครื่องชุดนี้ คือผงใบลานเก่าแก่ รวมกับผงพุทธคุณต่างๆ มากมาย โดยจะเห็นเนื้อในอย่างได้ชัดเจน จากองค์พระที่ชำรุดและแตกหัก ประการสุดท้าย พิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ โดยที่วัดท้ายตลาดเป็นพระอารามหลวง ฉะนั้นเมื่อจัดสร้างพระเครื่องขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบด้วยเจตนาที่ดี ออกแบบที่ดี และมวลสารที่ดี การจัดพิธีกรรมปลุกเสกก่อนบรรจุพระเครื่องจะต้องยิ่งใหญ่ถูกต้อง ครบถ้วนตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่า ที่ Tee Review มาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับพระกุท้ายตลาดในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ